ก่อนก็ได้ สวยทุกคน เฮ้ย เท่เว้ย แตะนะทุกคน ซื้อเลย สุดยอดไปเลย สวย โอเคนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเติมเกมนะครับ ผมแนะนำเว็บ Nuker Zone เลยนะครับผม
ว้า
จะมีทั้งบริการเติมเกม สุ่ม ID เกม ก็มีบริการอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ตอนนี้เพจ Nuker Zone มีกิจกรรมนะครับผม กดไลค์ครบ 100 ไลค์แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมนะครับ โอเค กะกราบสบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้กะมาอยู่กับช่อง JarfyGG เนาะ มื้อนี้กะสิมาสุ่มกิจกรรมเนาะทุกคน วงล้อนะครับ วงล้อ9เพชรนะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ารางวัลที่เฮาอยากได้มันสิมีตัวใดแหน่เนาะ กดเข้าไปเบิ่งรางวัลเลยเนาะ เอ้า เฮ้ย ส่งตัวนี้วะทุกคน โอ้ เท่จัดเลย เป้าหมายเราคือส่งตัวนี้นะทุกคน แล้วก็มีอีหยังแหน่วะ ชุดนี้เท่อยู่บ่วะ เฮ้ย เท่อยู่บ่วะทุกคน แล้วก็มีชุดหยังแหน่วะ รางวัลใหญ่ก็จะเป็นชุดตัวนี้แหละเนาะทุกคน แต่มันสำหรับเฮามันบ่ค่อยเท่ปานใดเนาะทุกคน อาจสิเท่แต่ทรงมัน ก็สิมีแต่ทรงเนาะที่ว่าเท่เนาะ แล้วก็กับชุดตัวนี้มาใหม่บ่ทุกคน เฮาบ่ฮู้ว่า บ่เคยเห็น นี่กับชุดตัวนี้มาใหม่นะทุกคน มีกิจกรรม มีอีหยังแหน่ อันนี้ชุด เฮ้ย เฮ้ย เกือบอีแตะไว้ทุกคน อุ้ย เฮ้ย น่าลองว่ะทุกคน มา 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 เดี๋ยวเฮาสิมาสุ่มเลยเนาะทุกคน มาเบิ่งว่าสิได้จักเพชรเนาะ แล้วก็เฮาสิเฮ็ดแบบให้มันคุ้มที่สุดเนาะทุกคน เอ้า โอ้ คิดว่าได้9เพชรครั้งแรกเลยเนาะ หน้ากากนี่มันเท่อยู่บ่วะ เอ้า เบาเนาะทุกคน รีเฟรชรางวัลบ่ทุกคน เอาอันนี้ 89 เพชร 89 เพชร เบิ่ง เฮาสิเอาแบบให้มันคุ้มที่สุดเนาะทุกคน แล้วก็มีพวกกล่อง รีเฟรช เอ้า <laughs> กดออกเฉย รีเฟรชก่อน มาแล้ว พวกกล่องมาแล้ว อันนี้กล่องอีหยังวะทุกคน เฮ้ย เท่จัด เจ้าหญิง เอ้า ทำไมมันชอบเป็นแบบนี้ เฮ้ย เท่เว้ย เอาตัวนี้แหละทุกคนเนาะ ประหยัดงบที่สุดเลยเนาะ มา สำหรับใครที่งบน้อยนะทุกคน เปิดเลย เอ้า ได้ทรงผมนะทุกคน มาหมุนต่อนะทุกคน เฮาสิเอาแบบมันให้มันประหยัดที่สุดนะทุกคน เฮาสิซื้อของรางวัลที่เฮาอยากได้เป็น 85% แล้วก็กับ9เพชรนะทุกคน เอาอันนี้เลย บัตรสั่งห้อง20เพชรนะทุกคน ก็สุ่มใหม่ ได้จักเพชร 9เพชรบ่ออกนะทุกคน รีเฟรชบ่ทุกคน เอารีเฟรชเลยนะ อันนี้บ่ค่อยมักนะทุกคน อันนี้เฮ้ย มันบ่มาหลายเว้ยทุกคน มันมาแต่ 15 อันเนาะ สุดนี้จักเท่จักบ่เนี่ย บ่พลาดนะ เอามา สุ่มต่อ บ่ออกเอาผิด 37เพชร เอาหน้ากากนี่ นี่แวมไพร์ แวมไพร์ บ่ใส่ บ่ค่อยมักนะทุกคน รีเฟรชต่อ 9เพชร 85 เดี๋ยวเราสิมารีเฟรชอันนั้นเนาะทุกคน รีเฟรชเอาชุดก่อนนะ เอ้ย ได้ส่งก่อนนะทุกคน เอาบ่วะ แต่ว่ามันกะพรเนาะ โอเค เอาก่อน สวยทุกคน นี่เท่เว้ย กดใส่เลย รีเฟรชต่อว่ะทุกคน เอ้ย บ่ได้มาวะ เอาสุ่มก่อน 70เพชร 59 เอาอันนี้บ่ เอา 15 เพชรนะทุกคน เปิดเลย สวย ต่อไป 80 เพชร 80% บ่แม่น 80 เพชร เอาอันนี้ชุดผู้หญิงเท่อยู่บ่วะทุกคน เดี๋ยวดาวน์โหลดก่อน บ่ได้ดาวน์โหลด บ่ค่อยมัก บ่ค่อยมัก เอาหมวก เอาหมวก ต่อไป9เพชร รีเฟรชก่อนนะทุกคน รีเฟรชหาเกิบอีแตะเนาะทุกคน เบิ่งว่าสิออกอยู่บ่ บ่ออกว่ะทุกคน เฮ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว โอเค สุ่มเลยนะทุกคน ซื้อเลย หน้ากากอันนี้บ่ค่อยได้นะทุกคน เอาแต่รองเท้านะ เอ้ย รองเท้าอีหยัง เกิบอีแตะนะทุกคน ซื้อเลย สุดยอดไปเลย สวย กดสวมใส่ทุกคน ก็สิมีประมาณนี้เนาะ สำหรับใผที่งบน้อย เฮาหมดประมาณเท่าไหร่วะ 5 6 7 8 300 เพชรเนาะทุกคน เฮาได้ของที่เฮาอยากได้มาสองอันเนาะทุกคน แล้วก็พวกชุดอันนี้เฮาก็บ่ค่อยใส่นะทุกคน มันบ่ค่อยเท่ปานใดเนาะ ก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคน สำหรับใผที่ก็แบบบ่มีเงินหลายนะทุกคน ก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะ สำหรับใผที่งบน้อยนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้นะทุกคน สำหรับใผที่มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องจาฟี่แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย